อุ้ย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 โอ้ my god อุ้ยมันบินได้ อะไรวะเนี่ย โอ้ shit อุ้ย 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 อุ้ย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 เป็นเหี้ยอะไร สวัสดี <laughs> และสวีดัตทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผม RatchaiTh และในคลิปนี้ก็มาอยู่กันในเกม Minecraft เช่นเคยใน map Slendrina นะครับ ก็ไม่ต้องสงสัยนะว่า ไอคนที่อยู่ข้างหลังนั่นคือใคร นั่นคือบักเลนน่านะฮะทุกคนนะผมจะหันไปแล้วกัน โอ้ยโดนหลอกแล้วโอเคว้ายโดนหลอกหายไปแล้วโหน่ากลัวจังเลย โอเคมาเราจะมาเล่นแบบ Slendrina กันถ้าพร้อมแล้วก็ไปเผชิญความหลอนกับผมเลยครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้เปิดคลิปให้ทุกคนดูแต่ไม่เป็นไรครับทุกคนเราจะเล่นกันเลย ผมได้สมุดมาจากตรงชั้นหนังสือนี้มาอันหนึ่งแหละว่าจะเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ กับคนดูนะ โอเคมาไปกันต่อ ผมไม่เคยเล่นตัวเกม Slendrina เลยนะแต่ว่า ผมก็ไม่รู้สิ ไม่รู้มันจะน่ากลัวขนาดไหนนะ นี่คือห้องอะไรอะ ไม่มีใช่ไหม โอเคโอเคไม่มีนะทุกคนไม่มี โอเคไม่มีทุกคน ไม่ต้องตกใจเพราะว่ามีคนอย่างผมอยู่นะครับ โอเคมันเหมือนเขาวงกตเลยทุกคน โอ้โหเมื่อกี้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยทางตันเหรอ โอ้มีกุญแจทุกคน กุญแจ ชุบละ โอ้พระเจ้าพระเจ้าน่ากลัวจริงๆโอ้น่ากลัวเลยฮ่า โอเค เมื่อกี้มันกดคำว่า epic ได้ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับแต่ว่าทำไมหัวใจเราไม่ลดเลยอ่ะ อาจจะไม่มีเสียงหลอนๆนะครับเพราะว่าผมไม่เปิดแล้วกันนะฮะเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงผม โอ้โอ้โอ้ โอ้ don't move โอ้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  โอเคโอเคโอเค ไม่มองไม่มองไม่มอง ก็ไม่มองแล้วไงโอ้โหเขินอะไรนักหนาเนี่ย โอ้โหให้ตายเหอะโอเค อ๋อเป็นกุญปะคีตรงนี้ใช่ไหม อ๋อเป็นห้องอะไรนะทุกคน โอ้อะไรนะ สมุด เก็บได้ไหม อุ้ยให้กด คืออะไรอ่ะ เหยียบแล้วได้ เฮ้ย อะไร เมื่อกี้เห็นสเลเดน่าไหมตรงหางตาทุกคน อุ้ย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 โอ้ my god อุ้ยมันบินได้ เมื่อกี้บินไปนู่นทุกคน งั้นเราไปทางนี้ก่อนแล้วกันโอ้ holy shit โอ้โห เมื่อกี้ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเค เปิดตู้ดูดิ โอ้โห ไม่มีนะฮะ โอเค โอเค เมื่อกี้อะไรอะทุกคน โอ้โห วุ่นวายมากอะ ไม่มีใช่ไหมห้องโล่งๆอะ ไม่มีแหละ ไม่มี ไม่มี นี่มันหลอกตากันนี่มา แล้วไอ้ที่เหยียบนี่คืออะไรวะ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะ ไม่มีอะไรว่าเออไปเถอะไปไป What แล้วมันยืนอะไรอยู่ตรงนั้นนะ ปล่อยให้น้องเขายืนไปอยู่คนเดียวละ เราก็ไปหาสมุดต่อครับมันต้องหา8อันใช่ไหม โอเค ทำไมเข้าไปไม่ได้เข้าไปได้แล้ว นี่มันห้องแหกตากูบอกว่าเนี่ย เราไม่แหกตาไม่แหกตา โอเคโอเคไม่มีน้องนะครับ เข้าไปในห้องนี้สิ มีอะไรเปล่าเนี่ย มี something เปล่า อุ้ยโอ้โอ้พระเจ้าช่วยตายเถอะ เฮ้อ เฮ้อ โอเค รู้เลย เฮ้ย ห้องมีคราบเลือด แถวๆนี้ก็ไม่มีอะไรน่าอันตรายนี่หว่า ทำไมเปิด ประตูล็อก ซอสมะเขือเทศนะเนี่ย โอเคเดี๋ยว มั่วแหกตาผมมันนะ ไม่ใช่ โอเคอ๋อ ไม่แกล้งใช่ป่ะโอเคไม่แกล้งไม่แกล้ง ดีแหละอย่าแกล้งกูเลย โอ้โอ้โอ้ อุ้ย ตัวอะไรวะนะ อะไรเนี่ย ห้องโล่งๆโง่ๆอย่างนี้ใช่เลยหลอกกูแน่ โอ้ชีด ชีดเลย แม่งขนาดปิดเสียงไม่ยังหลอนขนาดนี้เลย โอ้โหห้องโล่งๆเต็มเลย แกล้งกูชัดๆเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้น่ากลัวจังเลย อ๋อน้องไม่หลอกตลอดนะครับเพิ่งรู้นะเนี่ย เฮ้ยทำไมห้องนี้มันเปิดวะ เข้าไปดูแล้วกันโดนหลอกสักทีก็คงไม่เป็นไร เฮ้ยไม่มีว่ะ เป็นการหลอกที่ดีจริงๆ อุ้ยกุญแจประตูไอ้สีเลือดแน่เลย โอ้แหลกนี้กู โอเคเดี๋ยวผมขอไปตรงสำรวจก่อนแป๊บนึง โอเคเดินไปเรื่อยๆ ห้องอะไรเป็นน่าสงสัย หุ้ยห้องเก็บของทุกคน มีสมุด ผมจะไม่หันหลังนะ พยายามไม่หันหลังให้ได้มากที่สุด จะชำเลืองดู ค่อยๆชำเลืองชำเลือง วู้เจอกุญแจสองอันนะฮะ จะหมุนทำไมเนี่ยเฮ้ยเลิกหมุนได้แล้วกูจะเก็บกุญแจ เฮ้ยเอ้าหมุนเป็นนาฬิกาเลยเฮ้ยทำไมไม่ได้อะเรายังไม่ได้ใช้กุญแจนี่หรอซ้ำกันใช่ไหม อุ้ยในนี้มีอะไรปะไม่มี เฮ้ยแล้วมันกดได้ด้วย เผื่อมีเช็คอีกอันหนึ่งโอเคไม่มี โอ้ยน่ากลัวเมื่อกี้เห็นหางตาแล้ว โอเค ไม่น่ามีแล้วแหละ เราไปไขกุญแจก่อนแล้วเราก็ค่อยกลับมาอีกทีนะฮะ โอเค ไขกุญแจห้องที่มีซอสมะเขือเทศตกอยู่แถวๆนั้นนะ ว้าว ขนาดไม่เปิดเสียงไม่ยังหลอกขนาดนี้ เปิดเสียงแล้วผมกรี๊ดแตกแน่นอนนะทุกคน โอ้ค่อยๆเดินไป ชิวๆไม่ต้องรีบครับ เราเก็บกุญแจได้แล้วก็ไม่ต้องรีบ โอ้กุญแจใช้ได้แล้ว โอ้โอ้ my god โอ้ <laughs> เมื่อกี้ผมกลัวจริงนะครับ กลัวจริง ๆ เลย ผมเป็นคนกลัวผีนะฮะทุกคนไม่ได้แอ้งไม่ได้แอ้งอะไรนะ ไม่ได้acting นะฮะ ไอ้บักนี่มันเขียวได้ไหม เนี่ยมันเป็นสมุดชัดๆเนี่ยนะดูทุกคน Wait what โอเค โอเค น้องก็ยังอยู่ที่เดิมนะ น้องก็ยังอยู่ที่เดิม โอเค มันตรงไปทางนี้ผมลืมนะครับ ลืมว่าเส้นทางที่เรามามันคือทางไหนนะครับ แต่ว่าเราจะไปกุญแจก่อนที่มาจะมาห้องซอสมะเขือเทศนะฮะทุกคน มีใครมากินแบบ เฟรนช์ฟรายไหมขนมเฟรนช์ฟรายอ่ะ นั่นแหละนะทุกคนสแน็คแจ็คอะเออ มีใครกินแจ็คแถวๆนี้ไหมแล้วทำซอสหกอะไรประมาณนี้ อร่อยเลยนะทีนี้ โอเค เดี๋ยวไม่มีใช่ไหมโอเค ไม่มีไม่มี กุญแจ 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 มันจบแล้วไอ้กุญแจ มันอยู่ในตัวฉัน วัด ผมต้องเดินเข้าไปใกล้ๆด้วย โอเค โอเค ค่อยๆถลายไป ค่อยๆถลาย อย่าหันหลัง หันหลังแล้วแม่งชอบแบบ jump scare และ jump scare ไม่ต้องขยายหน้าด้วย ถึงเป็นเกม Minecraft ก็เถอะแต่ผมกลัวมากนะ เกมตัวเต็มนี่ผมไม่รอดแน่เลย ได้กุญแจสลับห้องไหนไม่รู้แต่เป็นกุญแจสีเขียวนะฮะ เข้าไปในห้องจะเจอแกนนี่หรือเปล่านะ มาดูกัน โอ้ อะไรเนี่ย คืออะไร คือให้มาเหยียบเหรอแค่เนี้ย แล้วคือเก็บยังไง โอ้ my god อุ้ย ไอ้ผู้หญิงนี่ <laughs> จะด่าคำนั้นก็ไม่ดีนะ ด่าคำว่าไอ้ผู้หญิงนี่ <laughs> คุณหญิงอุ้ยตกใจหมดน้องมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย โอเคเราเคยไปทางไหนบ้างวะ ทางนี้เราเคยไปยัง ประตูยังไม่เปิด อะไรวะเนี่ย โอ้ ชิต หุย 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 หุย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 เป็นเหี้ยอะไรหุย หุย what ผมแบบ คือแบบเอากุญแจมาไขแล้วก็แกล้งกูอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อมีกุญแจให้กลับคืนด้วยโอ้โห ใจดีจัด ทีหลังไม่ต้องแล้ว ในการแกล้งที่ ไม่ดีเลย โอเคค่อยๆไป ไม่รีบไม่รีบ น้องก็ยังอยู่ตรงนี้ตลอดไป โอเค ผมไม่รู้ว่าไอ้หนังสือที่แบบเราต้องเหยียบนี่คืออะไรนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน ทางนี้ผมเคยไปยังไม่รู้เคยเดินไปเลยป่ะ ทางตันนี่ว่าทางหลอกตากูนี่ นี่ผมเดินกลับหลัง moonwalk ครับเอาทำอะไรผมไม่ได้ โอ้ยอย่าหลอกได้ไหม อย่าหลอกให้เจ็บใจ โอ้โหแล้วกูต้องหันหลังกลับอีก เพิ่งได้2เล่มเองเนี่ยจะรอดไหมเนี่ยอีก6เล่มโอ้โห เยอะชิบหายเราคือนักสืบโคนันเราต้อง ค่อยๆเดินแล้วก็ไขปริศนา อันนี้ห้องที่เราเคยมาปะ มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีอะไรนี่ว่า เดินถอยหลัง moonwalk เฮ้ยเป็นสูตรได้นะเนี่ย นี่มันห้องที่เรามาปะ เปิดประตูอะไรเงี้ย เนี่ยห้องนี้เราเคยมาแล้ว เนี่ยผมเป็นห้องเปิดคลิปเราเนี่ย อันนี้เป็นห้องที่มันผมเกิดมานะครับ เป็นมี2ประตูอ๋อโอเค อันนี้คือเปิดเลยนะ หุ้ยไปได้เหรอ โอเคไป เฮ้ยมีสมุดที่ตกอยู่แล้วแต่เก็บยังไม่ได้ ไม่ไหวแล้วว่าโอ้โหเล่นแบบนี้เราต้องเล่นต่อไปแล้วเนี่ย โอ้ เหยียบโอ้พระเจ้า เล่นแบบนี้เราจะคลื่นไส้ไงไม่รู้นะดูแบบการมองหน้าจอมันจะแบบ เนี้ย แล้วเรายิ่ง jump scare ด้วยนะคือแบบเราไม่รู้เลยว่ามันจะทีนี้เนี่ย ยี่ ฝากไว้ก่อนเถอะ ยี่ ไอผู้หญิงนี่ พูดแบบสุภาพ โอเคมันเป็นทางวนนะครับ ดีแหละ อันนี้คือเรามายัง แล้วทำไมเราเปิดประตูไว้อะ คืออะไรอะเราเคยมาแล้วใช่ไหม ใช่ไหมใช่แหละ ประตูเปิดเนี่ย ก็จะหันหลังทีนึงนี่แม่งกลัวชิบหาย โอ้โห แม่งเอ้ยเดินก็ช้า ไม่รีบใช่ไหมเนี่ย อันนั้นคือห้องที่เราไปแล้วหรอ แล้วเดินติด อันนี้เป็นห้อง ทำไมมันเดินวนๆอยู่เงี้ย มีประตูด้วยอ๋อ โอ้คีย์ใช้ได้ What แล้วทำไมต้องมีเนี่ยแล้วผมก็เก็บไม่ได้ทุกคน เนี่ยนะผมเก็บไม่ได้ มันต้องการอะไรจากชีวิตเนี่ย เฮ้ย epic แม่งเลยเฮ้ยผมได้หมวก <laughs> ผมได้หมวกนะ <laughs> กูได้หมวกมาด้วย <laughs> กด epic ใจ มันใส่หมวกอยู่ อีสเลเดน่าเอ้ยผมพูดคำหยาบ ตบปากเลยปับปับปับผมตบปากแล้วครับ โอเค ไอสเลเดน่าจำไว้นะว่า <laughs> โดหมวกมา ฉะนั้นไม่ต้อง moonwalk moonwalk ตึงตึง ตึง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  I see this whole life It's been for me That's very crying ให้ exit แล้วยังออกไปไม่ได้เรายังเก็บ book ไม่พอ ทำไมต้องเก็บ book เลยไม่เข้าใจเดี๋ยว epic อีกอันหนึ่งแล้ว ทำไมเราต้องเก็บ book ไม่เข้าใจ หาเรื่องราวที่บ้านหลังนี้เหรอจะเรียกว่าบ้านเลยไหมบ้านแม่งหลังใหญ่ชิบหายเลย นี่คือเราต้องแก้ไขปริศนาเหรอ คืองี้เหรอ What เดี๋ยวผมจะเลิกเล่นแล้วนะถ้าผมไม่รู้อ่ะ ตื้อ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 เพลงนี้มาแล้ว คือทำยังไงอ่ะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆตอบได้ไหม ถอดไม่ได้ โอ้โห ถอดไม่ได้ฝาแม่ง <laughs> ถอดไม่ได้ ทำไมเราถึงเอาไม่ได้อ่ะ มันต้องมีอะไรมาแทนที่ปะ โอ้ เดี๋ยว อันนี้คือตายใช่ไหม อ๋อตายครับทุกคนตายแค่ผมอยากรู้ไงว่ามันเป็นยังไงถ้าผมมองหน้ามันเรื่อยๆเมื่อกี้นะครับ ก็ เล่นอีกหน่อยก็คงไม่เสียหายมั้งทุกคนโอเคมาเดี๋ยวผมจะไปถึงตอนที่ผมหาสมุดเกือบครบแล้วกันนะทุกคนถึงตอนนี้มันจะไม่ค่อยมีความคืบหน้าเท่าไหร่นะครับก็ผมมี3อันแล้วคือผมรู้วิธีแล้วเว้ย คือผมก็มันก็ไม่ใช่วิธีหรอกนะ มันก็แทบจะไม่ใช่เลยทุกคน แล้วห้องนี้ห้องอะไรวะเนี่ย โอเคมันก็แค่เดินไปเก็บนะทุกคนจริงๆอันนี้ไม่มีผีโอเคสเลเดน่าเดินผ่านโอ้หลอน เปิดประตูครับ กุญแจมา ไม่มี คือห้องนี้มาให้เห็นสเลเดน่าเดินผ่านแค่นั้นแหละทุกคนจริงๆไม่มีสเลเดน่าใช่ไหมอันนี้เนี่ยผมจะสอนวิธีการเก็บของให้ นี่เดินไปเก็บงี้เลย ผมได้มา4 book แล้วทุกคน เย่เหลืออีก4นะฮะ ก้าวไกล เดินไปเรื่อยๆผมจะร้องเพลงให้ฟังครับ ผจญภัยขอให้มีเพื่อนพากันท่องไปในโลกกว้างสุนัขคือเจกและฟินก็เคียงข้างเพราะมันไม่เคยเว้นว่าง กูหลงใช่ไหม ใช่หลงทุกคน เราหลง โอ้ไม่แม่สาวน้อยอย่าทำผมแบบนี้แม่สาวน้อย แม่สาวน้อยผมหลงใครก็ได้ช่วยผมกลับบ้านที มันกุญแจมันล็อกนะทุกคนผมจะลองไปทางนี้ดูนะฮะ เราจะดูกันว่า ในทางนี้มันมีอะไรหรือเปล่านะฮะมีผีไหม แต่มันเป็นทางที่แบบ มันตรงอย่างเดียวเลยนะ มีประตูด้วย มันเขาวงกตเลยที่เนี่ย อยากจะรู้ว่าที่เนี่ยโครงสร้างบ้านมันจะเป็นยังไงวะมันจะใหญ่มากเลยทุกคน โอเคไม่มีอะไร moonwalk เราอยากเข้าไปในห้องครับเราต้อง moonwalk อยู่หน้าประตูเป็นวิธีที่ดีที่สุด ทำไมประตูนั้นเปิด ทำไมประตูนั้นเปิด เป็นประตูที่เรามาในตอนแรกโอเคเข้าใจแล้ว ประตูทางออก แล้วก็ประตู นั่นไง ไปเก็บหนังสือกัน จะกลายเป็นเล่มที่5แล้ว แล้วต้องไปหากุญแจด้วยเพราะว่ามันจะมีห้องนึงที่ล็อกอยู่นะครับ เก็บประตูเก็บมาเลยโอเค อู้ นี่ ปลากลัวไงวะเนี่ย โอ้โหประตูล็อกอีกแล้ว กุญแจไปไหนหมดวะเนี่ย ผมว่าผมต้องสำรวจห้องที่มันโล่งๆนั่นแหละมันมีกุญแจหลงๆอยู่บ้าง นั่นนี่คือทางล็อกใช่ไหมนี่ทางตรงทางตันนี่ทางล็อกอะไรเนี่ย มีกุญแจเถอะไม่มีอ่ะทุกคนโดนหลอกได้นี่ไงว่าแล้ว เฮ้ยมีกล่องไม่ใช่กล่องตู้เสื้อผ้า เฮ้ยนี่ไง มี key Green key นะทุกคน นี่มัน green key ด้วยว่ะ green key ไม่ใช่กิน key นะครับ green key โอเคมาทุกคน ไปห้องที่ล็อกกันเถอะ เราจะไปพิสูจน์ความจริงให้โลกรู้ว่าสเลเดน่าอยู่บนโลกใบนี้ ถึงมันจะเป็นแค่เกมก็เถอะ โอเคประตูเปิดละ เฮ้ยทำไมไม่มีอะไรวะ เฮ้ยทำไมไม่มีอะไรวะ มีได้ว่าโดนหลอกอยู่ฮะ เย้อู้ my god โอเค ตกใจจริงๆนะทุกคนไม่ได้เวอร์นะทุกคนตกใจจริงๆไอ้บักหน้าเนี่ยมันชอบมาข้างหลัง ชอบตุยตุยแล้วว่าไง โอเคปะ ไปในทางที่เราเคยกลับมา ทางตัน ทางตันใช่ไหม ทางนี้เราเคยไปยัง ไปแหละ ยังไง ทางนี้ล่ะ เคยไปยัง ไปแล้วแหละ โอเคไม่โดนหลอก โอเคเหลืออีกทางหนึ่งที่เรายังไม่ได้ไปประตูหลัก3ประตูหลัก แล้วก็กุญแจที่เรายังไม่ได้เก็บ เหลืออีก2เล่มแล้วเราจะออกไปจากที่นี่ได้ทุกคน เอาดี เราจะออกไปจากที่นี่ได้แล้ว ประตูล็อกอีกแล้วโอ้โห ต้องหากุญแจอีกทีนี้ โอเคผมต้องเข้ามาในห้องโล่งแล้วก็โดนหลอก เนี่ย อีสเลนเดน่าเอ้ยหลอกอยู่นั่นแหละมีดีแค่หลอก มีดีแต่หลอกแต่รักใครไม่ได้หรอกเลยน่า ไม่มีใครรักเองหรอก เองหลอกแต่คนอื่น ประตูล็อกกูรู้แล้วประตูล็อก ต้องไปหากุญแจแต่ละห้องนะครับอันนี้มาแล้วไปห้องที่เราจากมาดีกว่าคือห้องนี้นะครับ ไปหาเบาะแสเพิ่มนะครับว่าเราจะออกจากที่นี่ได้หรือเปล่า โอเคเริ่มจากห้องนี้เป็นห้องแรกเลยครับคือ ห้อง ที่เป็นห้องชั้นเก็บของนะครับก็คือไม่มีอะไรนั่นแหละ เราจะไปหาห้องที่มันโล่งๆนะครับซึ่งเราเคยได้กุญแจมาแล้วผมจำได้ โอเคมันมีทางซ้ายและทางขวาเราเคยไปทางไหนมาก่อนวะโอ้ยสเลนเดน่าเอ้ยหลอกอยู่นั่นแหละ เกมผีแล้วก็ต้องทำใจนะทุกคน เกมผีก็ต้องหลอกไม่ใช่มาเดินโง่ๆอยู่ในบรรยากาศเงียบขรึม ไม่มีในห้องนี้เราต้องหาไปเรื่อยเราเหลือ2เล่มนะทุกคน2เล่มนะ น่าจะอยู่ในห้องล็อกห้องที่ล็อกอยู่นะครับ2เล่มที่เหลือ อันนี้คือทาง อ๋อโอเคโอเคทางตันอีกแก ผมของไปทางนี้บ้างนะครับ ขอเป็น ทางตัน moonwalk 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 แล้วก็เลี้ยวปึ๊บอย่างนี้เฮ้ยกูดูไม่โดนหลอก เขาเรียกว่าคนฉลาด3ล้านไอคิวผมชื่นชมผมด้วย โอเคทางนี้เป็นทางตัน อุ้ยอย่าแหลกสิโว้ย ทางตันอ๋อเฮ้ยทางนี้มีห้องอยู่ เป็นห้องล็อก แล้วกูจะมาทำไม โอ้ ยี่แม่งเอ้ย เปิดเสียงน่าจะหลอนกว่านี้แต่ว่าผมไม่เปิดนะเพราะว่ากลัว จริงเปิดไม่ได้ถ้าผมเปิดไปผมตกใจกว่านี้ทุกคนกรี๊ดแตกแล้วงั้นอะ อย่างนั้นผมไม่รอดนะกรี๊ดแตกกันเป็นอย่างแรกเลย ห้องนี้มันคือห้องที่เป็นชั้นนะ ห้องของฉัน นี่มันห้องของฉัน ห้องของฉันไม่ใช่ห้องของผมเป็นห้องของฉัน โอเคโอ้ทางตรง ที่มีแต่ทางตรง ทางที่เราต้องโดนหลอกเป็นประจำ เตรียมตัวโดนหลอกให้ใน4 3 2 1อุ้ยไม่โดน ห้องนี้รอด ห้องต่อไปเนี่ยกูว่าไม่เหลือ โอเค เข้าไปสุดห้องแล้ว อยากโดนหลอกจังเลยเซเลน่า มาโชว์ผิวหน้าของแกสิ โอ้มีเฮ้ยมีการจุกกันเมื่อกี้จุกให้ไปแบบอยู่ข้างหลังเว้ย สิ่งที่ผมต้องหาคือกุญแจ2หรือ3ดอกนั่นแหละ น่าจะใช่ ผมต้องหาจากห้องโล่งๆ มันจะอยู่แถวๆเนี้ย นะฮะ โอเคไม่มีไม่มี เนี่ยมันจะเวลาเหยียบมันจะขึ้นแสงแสงอะไรปะ ขึ้น เหมือนแบบเป็น mod อะไรเงี้ยเหมือนแบบลงมาห้องนี้แล้วเช็คแล้วโอเค โอเคเข้าใจแล้วห้องนี้มึงโดนหลอกเอาไม่โดน กระโดดกระโดดดึงดึงดึง กระโดดนี่ช่วยได้นะดึงดึงอารมณ์ดีอะ มีไหม เข้าไปโดนหลอกดูแบบ นี่ไม่มีการจุกเนี่ย มีการจุกมีการจุกครับ เซเลน่า2025น่ากลัวกว่าเดิม จุกเป็นนะ โอเคเวิร์บโอเคเข้าไปในห้องนี้มีอะไรหรือเปล่าไม่มี เซเลน่าโอ้โหไม่มีเหมือนกันเซเลน่าบอกห้องต่อไปมึงเสร็จแน่ โอเคห้องนี้ล็อกวะ เฮ้ยทำไม มันเป็นอย่างเงี้ยทุกคน คือห้องนี้มันเปิดอะมันแปลกๆอะมันต้องมีอะไรแปลกๆแหละ ไม่มีอะไรแปลกๆมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้แต่ก็มันไม่มีจริง พูดแรงกู โอเคเดินต่อไปในทางที่เราไม่เคยเจอ โอ้ สุดท้ายเข้ามาห้องนี้แล้วมันก็ไม่มีอะไร ใช่ไหมผมหากุญแจไม่เจอ เดี๋ยวผมจะมาตอนที่ผมหากุญแจเจอแล้วกัน
ทุกคนตอนนี้ผม ทำไมถึงมาอยู่ในห้องนี้นะครับผมตายอีกร้อย อีกแล้วนะฮะทุกคนเพราะไอ้เนี่ยแต่ว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมเอ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ แล้วก็ตายเพราะไอ้นี่นะฮะทุกคนก็ what ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ถามว่าเสียใจไหมนะครับสำหรับที่ผมไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้นะครับ ก็เสียใจอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าใครจะมาลองเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ไปหาดูตาม Google เอานะ ผมไม่รู้ว่าจะลิงก์ทิ้งลิงก์หมดยังไงไงแต่ว่าอยู่ในแอปที่ผมจะขึ้นให้นะครับแอปนี้เลยนะฮะทุกคนโอเค ไปหาดูนะในโหมดเอาชีวิตรอดหรือว่าโหมดอะไรนี่แหละนะทุกคนจำไม่ได้แล้วทุกคน ถ้าสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม เดี๋ยวผมปัดหน้าจอก่อนโอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ